ตามประเพณีของสมาคมเตี้ยอัน ทุกสมัยจะต้องมีการเลือกตั้งใหม่ หนึ่งครั้ง เมื่อมีการเลือกตั้งใหม่ก็ต้องมี การเสนอ บุคคล ผู้จะมารับตำแหน่ง เยอะ มีผู้ มีความรู้ มีฐานะ ที่จะรับตำแหน่งอันนี้ได้ เรา สมควรที่จะ เสนอ และให้ทุกๆท่าน มีสิทธิ์ที่จะเสนอ ให้ใครขึ้นมารับตำแหน่ง ว่าใครจะขึ้นมารับตำแหน่งนี้ เป็นวาระต่อไป ขอเชิญ
นะฮะ แล้วก็ ชาวสมาชิกทุกท่าน ก็คิดว่าโดยทั่วไปตามมารยาท ของ การดำรงตำแหน่งโดยทั่วไปสองสมัยซ้อนเนี่ย ก็ต้องเปลี่ยนหนึ่งครั้งก่อน นะ ก็คงมีผู้เหมาะสมนะอยู่หลายๆท่านนะ ก็ อีกการหนึ่งก็คือ การจัดการประชุมคิดว่าเหมาะสมในการ ดำรงตำแหน่ง สมัยที่ 15 นะ ก็น่าที่จะ มีผู้ช่วยเหลือ ในการทำงานแล้วจะมีปัญหาอะไรนะครับถึงจะไปคอร์สไปทำกับมุก31ก็คิดว่าไม่น่าจะมีปัญหาอะไรเหมือนกัน ชาวสมาชิกทุกท่านเห็นแล้วก็ว่า มีผู้เหมาะสม ความอาวุโส แล้วก็ความรู้หลายท่านนะ สามท่าน ก็ ที่เห็นอยู่ก็น่าจะมีพี่ ชัย ใช่ อาจารย์สมเมธเอาตอนนี้ตอนที่น้องมา ก็รู้สึก จะมีอยู่แนะนำ อีกท่าน คุณรังสรรค์ ครับ ในเรื่องของการทำงานนะที่ไม่สามารถที่จะรับตำแหน่งอะไรนะ ผมว่าสามท่านนะ เสนอขึ้นมาสามท่าน แล้วก็คิดว่าท่านอื่น จะมีใครเสนออีก
ติดต่อในประเทศได้ภาษาจีนใช่ไหมฮะ ทีนี้ก็ว่า ในสายตาผมเห็นว่าเฮียสุเมธเนี่ยสมควรนะครับ ทุกท่านมีความเห็นเป็นยังไงครับ ขอบคุณนะครับ
อยากจะให้ท่านอื่นนะฮะเสนอนอกจากท่านสุเมธที่ท่านประธาน ไพเม้งเสนอมาแล้ว ถ้าคิดว่าไม่ได้ยกค้างไว้ด้วยนะครับเพื่อบันทึก ครับ ครับ
ฮัลโหลครับฮัลโหลครับ
ครับ
ฮัลโหลครับฮัลโหลครับฮัลโหลครับ
ครับก็พวกเราก็สบายใจได้ครับได้ผู้นำสมัยที่15นะครับว่า
ผม ไม่
เรา จะได้บุคลากรที่ดีเป็นมีผู้นำที่ดีนะครับผมครับก็อยากจะให้ท่านประธานยีบุ้งกล่าวอะไรอีกสักนิดหนึ่งครับผมขอแสดงความยินดีกับท่านสุเมธด้วยครับผมครับ
ครับผม ทุกอย่างครับพร้อมมีความพร้อมทุกอย่างครับอันนี้ก็
ยกเลยครับยกเลยครับ
เป็น
ค้างไว้หนึ่งนะครับจะได้นับ จะได้นับเลยครับ นะครับ ยกค้างไว้ก่อนนะครับ
โอ้ชัดเจนแล้วครับอย่างนี้ไม่ต้องนับแล้วครับ
ครับเดี๋ยวนะครับแป๊บหนึ่งนะครับ เรา ความสามัคคีกันก็ต้องมีประชาธิปไตยเนาะ อย่างท่านผอ.เคยพูดว่าประชาธิปไตยเราก็แข็งแรงเท่าที่ควรนะครับผมครับเป็นโรคหัวใจอ่อนหัวใจดอกนะฮะครับ ก็คงจะต้องรักษาตัว ซึ่งยังหาจังหวะที่ ตรงนี้ไม่ได้เกี่ยงงอนหรืออะไรนะฮะเรื่องการทำงานท่านสุเมธก็ทำดีตลอดเวลาแล้วก็ถึงจะเป็นหัวหน้าสมาคมก็ทำเท่าเดิมไม่มีภารกิจอะไรที่จะต้องเพิ่มขึ้น
มาแล้วว่าให้มาอยู่กับเฮียสุเทพ นะครับ แล้วเฮียจะ หนีไปไหน พูดตรงๆนะครับ ผมก็รู้สึกว่าถ้าเฮีย